ตอนนี้ <coughs> เราก็เตรียม วัสดุปลูกมาเรียบร้อยนะคะ มีกระถาง นะคะ กระถางสำหรับปลูก อันนี้เป็นกระถางเก่าที่เราใช้เพาะพริก แล้วเอาพริกไปปลูกแล้วนะคะ ก็เก็บกระถางไว้ วันนี้ก็จะมีมีสามใบด้วยกันนะคะ สามใบด้วยกัน ที่จะมาใช้ปลูกวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอา <coughs> เอากาบมะพร้าว ไอ้ขุยมะพร้าวค่ะ ขุยมะพร้าว ซึ่งไม่ไม่ได้เป็นขุยป่นนะคะ เป็นเป็นกาบมะพร้าวที่ เขาสับละเอียดแล้วอะค่ะ นะคะ อันนี้คือคือ คือกาบมะพร้าวที่ ที่เขาสับละเอียดแล้วนะคะ สับละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาลอง ลองก้น ใส่รองก้นลงไปนะคะ ใส่รองก้น ใส่ไปให้ มันมันมันเต็มพื้นที่ที่มันมีรูค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ ดินปลูกของเรา ไหลออกไปหมดนะคะ อันนี้ซื้อแบบเขาสับละเอียดมา สับหยาบมันหมด อันนี้อันนี้เราเอามาใช้ปลูกบอนแล้ว บอนสีแล้วเหลืออยู่ค่ะ เหลืออยู่ ก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์นะคะ อะไรที่เก็บไว้ได้ก็ จะเก็บหมดแล้วค่ะ เป็นคนช่างเก็บ เก็บจนเขาบ่นว่าสมบัติบ้าเต็มบ้าน <laughs> นะคะ อันนี้เราก็ใส่แล้วนะคะ ใส่แล้ว ต่อไปเราก็จะ ดินค่ะ อันนี้ดินสำหรับปลูกของเรานี่ ก็ เหลือจากปลูกบอนสีเหมือนกันนะคะ เหลือจากปลูกบอนสีเหมือนกัน เราก็ จะใส่ มีลำ มีลำร่วงปนลงมาด้วยนะคะ ก็จะตักอันนี้ใส่ แต่ว่า <coughs> เอาอันนี้ตักแทนก็แล้วกัน นะคะ ตักใส่ไปเลย เอาเจอก้อนใหญ่ๆก็เอาลงก้นก่อนค่ะ ลงก้นก่อนได้นะคะ ตักใส่ไป ตักใส่ค่ะ จะใส่อันนี้นะคะ ตักใส่กับกับไอ้กระถางนี้นะคะ ตักเลยค่ะ ตักเรื่อยๆ ขออนุญาตตั้งนะคะ ขออนุญาตตั้งแล้วกันจะได้เห็นชัดๆอ่า ใส่จนเกือบเต็มเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอรดน้ำไปรดน้ำมาเขาก็จะยุบไปอีก นะคะ ก็จะยุบไปอีก แต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงว่าการเต็มเนี่ยก็คือ ต่ำสุดของขอบด้วยนะคะ อันนี้ขอบมันแตกเราก็จะใส่ประมาณนี้ ใส่ไป ค่ะ อันนี้เป็นดินที่ ใช้ดินถุงนะคะ ดินขุยไผ่แท้ แท้หรือไม่แท้ไม่รู้ก็เขียนขุยไผ่แท้เราก็ไปซื้อเขามาใช้นะคะ นี่ค่ะ ดินขุยไผ่ นะคะ ซื้อดินขุยไผ่มา แล้วก็ซื้อใบก้ามปูมา แล้วก็มาผสม ตอนนั้น ตอนนั้น ปลูกบอนสีค่ะ เพื่อนให้มาบ้าง คนนู้นคนนี้มาฝากบ้าง ก็เอามาปลูกไว้นะคะ เอามาปลูกไว้ ตอนนี้บอนสีก็อยู่ มันยุบ มันยุบแล้วมันก็แตกออกมาใหม่ เพิ่งเพิ่งจะแตกมาที่อยู่ในเรือนเพาะชำที่เคยถ่ายให้เพื่อนดูนะคะ ทีนี้เวลาจะปลูก ถ้าเราจะปลูกเราก็แหวก แหวกตรงกลาง นะคะ นี้เราจะปลูกสาม สามต้น นะคะ เลือกเอาต้น ที่รากสมบูรณ์ดีแล้วเนี่ย เอามานะคะ มาวาง <coughs> จะบัง เรารากเขาให้อยู่ข้างในให้หมดค่ะ วางลงไปนะคะ วางลงไป ก็กด กดทับ นะคะ เดี๋ยวพอเขาแตกหน่อแล้วเราค่อยแยก พอเขาเดินหน่อ นะคะ ตอนนี้ปลูกนี้ก่อน แต่ที่นี่ไก่จะกวนมาก เดี๋ยวปลูกแล้วจะต้องหาที่เก็บให้พ้นไก่อีกเหมือนกัน ทำอะไรเขาก็ไม่ได้ เพราะว่า <coughs> มันเป็นพ่อบ้านเขาเลี้ยงของเขาไว้นะคะ เขาเลี้ยงของเขาไว้ มันเป็นความชอบส่วนตัวของเขา เราอยู่ด้วยกันเราก็ต้อง อารมณ์อร่วยกันนะคะ อารมณ์อร่วยกัน เลี่ยง หลีกเลี่ยงกันได้เราก็หลีกเลี่ยงกันไป นะคะ ไม่อยากปะทะ <coughs> อันนี้ค่ะ ปลูกสักสี่เนาะ ปลูกสักสี่ ต้นใหญ่เดี๋ยวเอาไว้อีกกระถางนึง เอาต้นเล็กมาแซม สาม กระถางนี้สี่เดี๋ยวอีกสองกระถางก็ ปลูกตรงกลางค่ะ ก้านเขา เขาทอดนอนแล้วเพราะว่า <coughs> มัน เจ้าของเดิมที่เขาปลูกเขาก็ ไม่ได้ ไม่ได้มีเวลามาดูแลแยก แยกหน่อแยกอะไรนะคะ มันก็เลยจะ รกๆอีกสักหน่อ เป็นห้า เป็นห้าเลยนะคะ <coughs> ขออนุญาตใช้มือละ <laughs> ไม่ใช้ถุงมือนะคะใช้มือละ กดค่ะ กดให้เขาแน่นนะคะ กดลงไป ทีนี้ดิน ก็โรยทับ นะคะโรยทับไปอีก นะคะเดี๋ยวเราจะรดน้ำ เราจะรดน้ำ การรดน้ำก็ใช้ ใช้บัวรดนะคะใช้บัวรดหรือไม่งั้นก็ใช้สายยางที่ เป็นละอองฝอยนะคะรดเพื่อที่ดินจะได้ไม่เสียหายนะคะแล้วเรารดเนี่ยเนื่องจากเราปลูกเขาใหม่ๆมันจะมีดินมีอะไร แทรกอยู่ในระหว่าง ร่องกลีบใบบ้างอะไรบ้าง เราต้องพ่นน้ำออกให้หมด นะพ่นน้ำออกให้หมด เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำนะคะ จะรดน้ำ <coughs> สายยางรดน้ำ สายยางรดน้ำ สายยางที่ปรับได้มันมันจะเป็นหัวแบบนี้นะคะเป็นหัวแบบนี้ นะคะเป็นหัวแบบนี้ แล้วก็หมุน หมุนปรับ ให้เขาเป็นละออง แต่อย่างนี้มีปัญหาเรื่องการอุดตันของตะไคร่น้ำ อีกแล้ว เนี่ยค่ะ ตะไคร่น้ำมากมายเลยนะคะ เนี่ยอุดตันอยู่ในหัว ไม่สำเร็จ เอาเอาอย่างนี้แก้ไปก่อน จริงๆแล้วเราจะใช้ฝอยนะคะ จะใช้ฝอย แต่ทีนี้มันหลุด หลุดจากข้อต่อไปเลยอะค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปทำใหม่ ใส่อ่างหอยเลย ที่ถ่ายน้ำหอยไว้ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำเสร็จแล้วเราก็ปลูก เดี๋ยวเราก็จะเอา เอาไปตากแดด เอ้ยเอาไปไปตั้งในที่ที่แดดจัดๆนะคะ ตั้งในที่แดดจัดๆ ตรงนี้มันจะร่มไปสักหน่อยนึง ก็จะไปหาที่ตั้งใหม่ นะคะ ปลูกไม่ยากนะคะ ปลูกไม่ยาก การดูแลก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ต้องคอยระวังว่าถ้าถ้ายอดเขามีตำหนิดำๆอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเด็ดเขาให้ถึงโคนเลยนะคะ ต้องเด็ดเด็ดเขาทิ้งเลย เพราะไม่งั้นเขาจะเน่าเน่าลามลงไปเรื่อยนะคะ เน่าลามลงไปเรื่อย ค่ะ ทีนี้ประโยชน์ปลูกมาแล้วยังไม่ได้บอกประโยชน์ ประโยชน์ของเตยด่าง เตยด่างหรือเตยสีทองเนี่ยนะคะ เตยทองเนี่ย มันมี ประโยชน์ ต่อสุขภาพนะคะ มันมีมีมี มีสรรพคุณในการบำรุงหัวใจเหมือนกับเตยเตยหอมที่ใบเขียวๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ยังมีสรรพคุณอื่นอีกนะคะ เพื่อนๆลองไป search ดูใน Google ก็จะเห็นสรรพคุณ มากมายของเขานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประโยชน์ของเขาอีกอย่างหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้ อ่า สำหรับ <coughs> บ้านนี้นะคะ บ้านเพื่อนๆอาจจะยัง แต่บ้านนี้ผลพลอยได้ก็คือ เวลาเราทำกระทง เราก็จะเอาใบของมัน เอาใบของมันเนี่ยค่ะ ใบพวกเนี้ย มาเลือกใช้นะคะ เอาใบมาทำเป็นกลีบกระทงบ้าง มามานุ่งผ้าตัว นิ้วใบสีบ้าง <coughs> นะคะ <coughs> เพื่อเพิ่มเพิ่มความสวยงาม ให้กับชิ้นงานของเรานะคะ อันนี้ลักษณะของมันจะคล้ายๆกับเศรษฐีเรือนในบางคนก็จะสับสนเนาะว่าเศรษฐีเรือนในกับไอ้เตยนี่มันต่างกันยังไงไอ้เตยทองเตยด่าง คือถ้าเศรษฐีเรือนในนะคะ กลางใบเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ขาวขาวโจ๊ะเห็นชัดเลยค่ะ ส่วนเตยทองมันก็จะเหลืองจัดเลยนี่ถ้าอยู่ในแดดนะคะ แต่อันนี้เรียนเพื่อนๆไว้เบื้องต้นแล้วว่าเราเอามาอยู่ในร่มสลายวันนะคะ เอามาอยู่ในร่มสลายวัน สีเขาก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ สีเขาก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้ ก็ ขอ จบคลิปไว้ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ให้กำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจ มาชมการปลูกเตยการขยายพันธุ์นะคะ เป็นการขยายพันธุ์พืชอย่างหนึ่ง มามาอยู่เป็นเพื่อนเราแล้วก็มาชมวิธีการ ซึ่งบางบางท่านน่ะ <coughs> เก่งกว่า <coughs> เก่งกว่าเราอยู่แล้วแหละ เพราะว่า บางท่านเป็นอาชีพโดยตรงของท่านนะคะ แต่ทีนี้เราก็อยากจะนำเสนอในมุมของเราว่าเราได้มาเราก็อยากจะเอามาปลูก ปลูกเอาไว้ใช้นะคะ ปลูกเอาไว้ใช้ เราก็จะปลูกวิธีของเรา ที่เหลืออีกเดี๋ยวเราก็จะปลูกอีกสองกระถางนะคะ <coughs> ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ